ว่าเราจะออกจากอาการเบาหวานได้อย่างไรนะครับ ลดยายังไง หรือว่าใช้ชีวิตยังไงนะครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับดร.อ้อม เจ้าของ Weight Loss Toolbox ว่าท่านมีวิธีการจัดการอาการเบาหวานอย่างไรนะครับ ในปีปัจจุบันผู้ป่วยเบาหวานโลกนะครับ มีผู้เป็นเบาหวานนะครับ หกร้อย ล้านคน มีสถิติในโลกนี้บอกไว้ว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ย้อนหลังไป สอง ปีก่อนหน้านี้ สองสาม ปีก่อนหน้านี้ มีผู้ป่วยเบาหวาน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านคนนะครับ อีกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ปีข้างหน้า จะมีผู้ป่วยเบาหวานไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกือบหนึ่งเท่าเทียบกับปีปัจจุบันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประชากรในโลกนี้ประมาณ แปดพัน ล้านคนนะครับ ก็จะบอกว่าที่อินเดียมีตัวเลขผู้ป่วยเบาหวานสูงที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ อันดับที่สองคือแอฟริกานะครับ แอฟริกามีผู้ป่วยเบาหวานสูง นะครับ อันดับที่สามเป็นอเมริกานะครับ ด้วยอเมริกามีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะชี้ แล้วมากไปกว่านั้นคือที่เราตรวจเจอแล้วเนี่ยนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านคน แต่ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ บอกว่ายังมีคนอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่เคยมาตรวจเบาหวาน และไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวาน หมายความว่าถ้าคุณไปตรวจวันนี้คุณอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้นะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วไม่รักษาหรือเป็นเรื้อรังนะครับ จะนำไปสู่โรคหัวใจไขมันความดันนะครับ แล้วก็ โรคตับไตนะครับ และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเรารักษาไม่หายต้องทานยาต่อเนื่องหลายๆปีเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียอวัยวะเช่นปลายนิ้วนะครับ ปลายแขน นะครับ ปลายขานะครับ เราจะเสียอวัยวะเพิ่มขึ้นถ้าเราไม่สามารถจัดการเบาหวานได้นะครับ ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ คือเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยกรมควบคุมโรคไม่ติดต่อนะครับ มีการเปิดเผยตัวเลขว่าคนไทยเนี่ยเข้าการรักษาโรงพยาบาลเนี่ย สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านคนนะครับ ปี หกห้า มีผู้ป่วยหวานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า แสนคนนะครับ ปี หกหก นะครับ ตัวเลขไม่ใช่เพิ่มแสนห้านะครับ เพิ่มไป สามแสนคน ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นและแนวโน้มเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับ เบาหวานเป็นอาการที่เราสามารถจัดการได้นะครับ มีเทคนิคในการดูว่าเราเป็นเบาหวานไหม มีเทคนิคในการ จัดการโรคเบาหวานและเราสามารถออกจากโรคเบาหวานได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไปตลอดนะครับ เทคนิคเหล่านี้อยู่ที่คลิปที่ผมได้มีการสัมภาษณ์ดร.อ้อมส่วนตัวนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ดร.อ้อมท่านเนี่ยครับ จากเบาหวาน สามร้อย สี่ร้อย นะครับ น้ำตาล fasting blood sugar เนี่ยนะครับ ตอนนี้เบาหวาน ตัวเลขน้ำตาลดร.อ้อมไม่ใช่เบาหวานท่านไม่เป็นแล้วนะครับ ตัวเลขน้ำตาลท่านดร.อ้อมอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ กลับมาที่ เจ็ดสิบ ถามว่าลงจาก สามร้อย สี่ร้อย ในวันที่หมอบอกว่าเบาหวานขึ้นตานะครับ ตามองไม่เห็นเบลอแล้วตาไปอยากย้ายไปหาหมอบอกว่าเบาหวานอาการอย่างเงี้ยไม่หายหรอกนะครับ ทั้งหมอที่เมืองไทยแล้วก็หมอที่อเมริกาบอกว่าไม่หายหรอกหรือหายยากมากนะครับ กลับมาดูแลสุขภาพ วันนี้นะครับดรอ้อมน้ำตาลในเลือดปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากรู้ว่าเราจะออกจากอาการเบาหวานได้อย่างไรนะครับ ลดยายังไง หรือว่าใช้ชีวิตยังไงนะครับ โดยที่นะครับบอกว่าปรับพฤติกรรมการกินเท่านั้นเอง ไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะครับ ไม่ต้องเข้ายิมหนักเหมือนนักกล้ามนะครับ เอ็กซ์ไซส์ squat เล็กๆนะครับ สามสิบนาที ให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่คือต้นขาเนี่ย burn น้ำตาลหรือ burn ไขมันออกจากร่างกายบ้างเนี่ยดรอ้อมบอกว่าออกกำลังกายเท่านี้ดรอ้อมท่านทำอยู่อย่างนี้นะครับ วันละสามสิบนาทีนะครับวันนั้นผมลองดูโอ้โหขาตึงเปี้ยเลย แต่ก็ทำทุกวันนะครับ แล้วก็น้ำตาลก็จะกลับมาอยู่ในภาวะที่ปกติ ก็บอกว่าน้ำตาลสามารถจัดการได้ออกจากโรคได้ ลดยาได้นะครับ เพียงปฏิบัติอย่างถูกต้องสำคัญที่สุดก็ต้องกินน้ำให้เพียงพอนะครับ วันนี้ อี พี พิเศษกับดรอ้อมต้องบอกว่ามีคุณค่าเหลือเกินสำหรับคนที่ ไม่มีโอกาสจะได้ไปพบหมอ หรือคนที่ไม่มีโอกาสจะได้เข้าถึงการ รักษาทั่วไปนะครับ ดูคลิปนี้ จะได้ข้อคิดบางอย่างในการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม และเดี๋ยวนะครับ ท่านเอาไปใช้ใครได้ผลอย่างไรนะครับ กลับมาแชร์ ก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพ แล้วก็ติดตามสุขภาพดีกี่โมงกับดรแจ็คนะครับ สวัสดีครับ